พี่ตรงนี้มันมีของต้องสาปอีกแล้วอ่ะใครถือกล้องเขียวมาดูให้หน่อยดิ
ชี้แจงหลังหลังพี่แจง
มาที่ซาโกะ
เออเออมันไม่กลัวไม้กางเขนมันไม่กลัวไม้กางเขนมันไม่กลัวไม้กางเขน
อุ้ยสวยแล้ว จุบิ
เออพี่แป้งพี่แป้ง
เย่
ฮะว่าไง
รถเรามีกรรไกรไหมอะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ทำไมหรอ
ทำไมครับ
อยากตัดผมหน้าม้าพี่แจงจังเลยมันมองไม่เห็นทางแล้วเนี่ยมันปิดตา
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับผมหน้ามาฉันได้ป่ะเวลาแบบฉันมองไม่เห็นฉันก็ทำอย่างเงี้ย
เออเออมันสะบัด
เดี๋ยว เดี๋ยวเล่มผมให้ยืนนิ่งๆนะ
ทำให้พี่แจงหน่อยดิ
ไม่
โอ้โหเล็งด้วยเลเซอร์
พี่อันนี้มันแบบใหม่นี่
โอ้
โอ้โห
ดูเหมือนว่าจะเป็นวัดร้างในประเทศญี่ปุ่นนะเนี่ย
ใช่
ปุ่งเฮ้ย
มันสุสานญี่ปุ่นเลยอ่ะ
เออแต่ว่าที่นี่เนี่ยมันมีต้นไผ่เยอะมากๆเลยอ่ะฉันว่ามันจะหลอนมากเลยถ้าเกิดว่าเราเดินไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วเกิดว่ามีต้นไผ่มันพลิ้วสวายแล้วมันกรู อย่างเงี้ย
พี่อย่าพูดดิกลัว
หมอลำหมอลำ
ฮะมันหมอลำยังไง ไป เรามาดูดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยมันจะมีผีอะไรบ้างแต่ฉันเชื่อว่าวัดร้างแห่งนี้น่าจะมีผีของเจ้าอาวาสแน่นอนเลยอะทุกคน
เฮ้ยมันอาจจะเป็นผีญี่ปุ่นก็ได้แบบหน้าขาวๆตัวเละๆอย่างเงี้ยแจงถือเครื่องจับของมาแล้วก็ไม้กางเขนแล้วก็กล้องถ่ายรูปแบบยิงแฟลชมา
โอ้
ได้ ไปเราจะเริ่มการหาของต้องสาปนะคะผม
โอ้โห
ไม่ไม่มีใครเอากล้องไอ้นั่นมาเหรอ
ฉันฉันเอามาฉันเอามากล้องเขียวกล้องเขียว
กล้องวิดีโอโอเค
โอ้ยบรรยากาศแบบหลอนมากอะ
อืม
นี่ถ้าเจอถ้าเจอวิญญาณแล้วก็
วังเวงอ่ะ
ฝากขอหวยด้วยนะ
มันคงให้หรอกพี่
อืม
มันจะให้จริงเหรอ
อุ้ย
ก่อนอื่นเราต้องหาก่อนว่าสถานที่จุดเกิดของมันน่ะอยู่ที่ไหน ขอร้องละ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงมัน
เฮ้ยมันมันวูวาวูวาเหมือนโรงอาหาร
พี่
เสียงแบบวู้
ดูให้หน่อย
อย่างเงี้ย
ตรงนี้มันมีมันมีสัญญาณอ่ะมันเหมือนมีของต้องสาปอยู่แถวเนี้ยแต่แจไม่รู้ว่าอะไรอ่ะไปไปเอากลับ
ฉันจะลองดูที่ผนังนะว่า มีใครเขียนอะไรบ้างหรือเปล่า
ได้
อุ้ยมันมีเสียงวึง
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ให้หนูเอามันออกไปก่อนไหม
อุ้ย มันยืนบนระฆังด้วยอ่ะพี่
มันน่ากลัวมากจริงๆอ่ะ
โอ้โห
นี่มัน
นะ
นี่มันไม่ไม่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยไอ้ผีตัวนี้
ดึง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 
ใช่
มันเป็นผีบาป
เดี๋ยวก่อนทุกคนหันมาดูพี่ไหม
อืม โอ้ รักเอาไปทำไมอ่ะรัก
ไม่ยอมเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
รักไปแบบนี้ไม่ได้นะพี่
อ๋อพี่ไม้พี่ไม้เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่
เคารพจะเอาไปเคารพที่บ้าน
<laughs>
ไปแล้ว
อย่างใจร้ายอ่ะสวย
ผมว่า
เฮ้ย
แล้ว
ผมว่าพ่อแม่ไว้ตรงกลางอ่ะ
พี่ตรงนี้มันมีของต้องสาปอีกแล้วอ่ะใครถือกล้องเขียวมาดูให้หน่อยดิ
ชี้แจงหลังหลัง
พี่แจง มาที่ซาโกะ
เออเออมันไม่กลัวไม้กางเขนมันไม่กลัวไม้กางเขนมันไม่กลัวไม้กางเขน
อุ้ยสวยแล้ว ไม้กางเขนเราใช้การไม่ได้แล้วอะตอนเนี้ย
ดีนะหนูถือกล้ ล้องมา
โอ้ยป้าขอบคุณมาก
ฉันก็ถือมาเหมือนกัน
พี่เกือบตายแล้วอะ
อุ้ย
หมอนหมอนอันนี้ใช่ไหมเนี่ยที่ต้องสาบอะ
ไม่ใช
หายใจหาย่คอก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีข้างในตรง
มันมีอีก
อืม
ไหนตรงไหน
เนี่ยข้างบนนี้มีปะ
อ่าข้างบนนี้มีกระถางธูปหนึ่งตรงนี้ครับตรงนี้ตรงที่พี่ยืนอยู่
ถ่ายเลยปัง
ไหนอะไหนอะหนูมองไม่เห็นพี่แป้งอะ
นี่ นี่นี่นี่เห็นไหม
อ๋อโอเค
เจ๊อยู่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงไฟเออ
โอเคได้แล้ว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  ว้าว
ว้าวกระถางธูป
พี่เอาเอาพระแม่มาด้วย
ที่มาตั้งแต่สมัยยุคสงครามโลก พระแม่มาแล้วพระแม่มาแล้ว
แม่อยู่ไหน
ส่งพ่อนะนอนดีๆนะเฝ้ารถด้วยนะ
โอ้โหหลวงพ่อเต็มรถเลย
หนูเดา หนูเดาว่า Revenant ได้ไหมอะเพราะมันวิ่งเร็วมากเลยอะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะแต่ว่าเราต้องดูหลายๆหลักฐานก่อนปาง
แต่ตัวมันเตี้ยนะมันเหมือนเด็กอ่ะ
มันไม่เตี้ย
แต่
ตอนนี้เรายังหลักฐานไม่มาก
ขนาดนั้นนะ
สิ่งที่เรารู้ก็คือไม้กางเขนเนี่ยเฟี้ยง
พออะ
เฟี้ยงทิ้งไป
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพระแม่ต้องอยู่กับเราตลอดไป
โอ้ยมันวิ่งมาหาหนู
ไหนอะวางแล้ววางแล้ววางแล้ว
เฮ้ย อี เอ็ม เอฟ ห้า
วู้
ใช่เหรอ
ห้าเลยเหรอไง
ห้าเลยห้าเลยห้าเลย
คุณน่ากลัวแล้วนะเมื่อกี้มันวิ่งมา
ยังดูอ่ะมาตรงไฟมาตรงไฟมาตรงไฟ
ตรงนี้ตรงนี้ครับ
เฮ้ยมีของตรงนี้มีของพี่
โอเค
มีเหรอ
อันไหนอะ
อันนี้เหรอ
ไม่รู้ อันนี้อันนี้
ไม่มีของไม่มีของแอบนะอันนี้เป็นของอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้
เอ่อขอแสดงความยินดีด้วยครับจุดเกิดของมันคือที่นี่
ตรงนี้เหรอ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋ง
ตรงนี้เลย
เจ๋งแจ๋วครับ
มีไหมมีดาวไหมเดียวมีดาวไหม้
โอ มันมาแล้วพี่
ว้าย
ไหนครับ
เอายังไงพระแม่อยู่ไหน
วางครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ห้าจริง
อี เอ็ม เอฟ
อย่า
ห้าจริง
ห้าอีเอ็มเอฟห้า
มาตรงนี้ผมก็หนี
โอ้โหดูมันยืนมองเราดิ
ดึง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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนีเลยฮะ
โอ้โหโอ้โหน่ากลัวมาก
แหมจับของไม่ได้เลยนะ
ห่วงมากอะ
ปังอุณหภูมิเท่าไหร่ปัง
สิบสี่ฮะ error ครับ error error ศูนย์
เออร์เลอร์ศูนย์เหรอ
error ศูนย์
error ศูนย์ตลอดเลยปะ
error ศูนย์ตลอดเลยครับ
โอเคงั้นเอ่อศูนย์องศาครับ
ศูนย์องศา อุ้ย
โอ้เย็นนะเราอะอุ้ย
อุ้ย มันยืนเป็นเพื่อนเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นดิ
ถ่ายรูปให้หน่อยพี่จ้อยถ่ายรูปโอ้
เฮ้ยเฮ้ยมันจะจับคอปางแล้วอุ้ยเกือบโดนบีบคอ
โห
โอ
อุ้ย
ดุร้าย้สุด
ถ่ายเลย
ย
ไปของอันไหน
นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้
ไปเอาแม่แม่ไปด้วยพี่
พาไปหน่อย
แม่แม่แม่มีแม่มีมี
เอาแม่เอาไว้ตรงนี้ก็ได้
อุ้ยมันมาอีกแล้วพี่ช่วยด้วย
พี่แจมาพี่แจมาพี่แจมา
มันแดงหมดเลย
วันหนึ่งพี่ไม้วางของก่อน
วางแล้ว
วางก่อนวางก่อนของมันตกหลุดมือ
โอ้โอ้
มาเร็วขึ้นรถมาเร็วขึ้นรถมา
ไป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  พี่ไม้เลิกเอาผาไปมันโกรธแล้วพี่พี่ไปเลยหนูดูหลังให้
มันแดงแล้วเนี่ยมันจะโจมตี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Show me please
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอุ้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 ย
วางแล้ววางแล้ว วิ่งมาตรงนี้ดิ
วางตรงไหนวางตรงไหนเอ้ยไปตรงนู้น
โหเกือบไปแล้
เฮ้ย
วดีนะมือ ไว
Can you hear me
เฮ้ย
เฮ้ย
มันร้องละลา
เฮ้ย
เฮ้ยมันพูดมันพูด
ละลา
เด็กมาร้องเพลงอ่ะ
ละลาละลา
มันร้องเพลงมันหลั่นล้าออนไซต์นะออนไซต์
เป็นเสียงที่ผีสื่อสารกับเราโดย ไม่ได้ตอบผ่านเครื่องนะคะ
ใช่ครับ
เราควรที่จะ อุ๊ย วัดได้ไหมเจ๊แป้ง
ผียังไม่เจอนะ รอให้ผีมาใกล้ๆก่อน
ไปไป ไปจุดเกิดไหม
ปะปะปะ
ไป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 
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอานี่ไปด้วยอะ
เดี๋ยวไปที่จุดเกิดกัน
แต่ระวังนะ
อุ้ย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 มันมา มันมา
เออเขาเขาเขาจะมาเขาจะมาเขามาหลังเขามาหลัง
อุ้ยไอ้ขึ้นขึ้นสัญญาณอยู่ขึ้นสัญญาณอยู่กำลังกำลังรีอยู่ครับ
ทันเนาะ
โอ้ย
แสดงว่ามีสัญญาณถือไว้เลยพี่
มันแดงมันแดงไฟแดง
โอ้โหโอ้โหแดงแป๊ดแดงแป๊ด
โอ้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 
ขอจับคอหน่อยขอบีบคอหน่อย ไม่
อืม
ห้ามบีบคอเรา
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ย
พระแม่ดำพอดีเลยตรงนั้นอ่ะตัวแรก
เฮ้ย
วางแล้ววางแล้วอีกตัวหนึ่งวางแล้ว
โอ้โหเกือบตายอ่ะ
โอเคเก็บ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 ระวังแทงเก็บระวังแทง
เฮ้ยมา
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้
เหมือนมันรู้ว่าเจ๊แป้งมาจี่อ่ะมันก็เลยเดินหนี
เออได้แค่หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เองฉันคิดว่านะผีที่เราเจออยู่ตอนนี้คือผีเด็กทุกคนจากที่ฉันได้คุยกับเอ่อเจ้าอาวาสมาแล้วเขาบอกว่าวิธีการ
ปะปะ
อืม
กำจัดมันเนี่ยเราจะต้องใช้ปืนปืนเลเซอร์ของเรานะคะยิงไปที่ตัวของผีและจากนั้นเราจะทำการวาง
อืม
tiger eye เนี่ยเป็นกับดักเหยื่อล่อให้มันเดินมาเหยียบพอมันเหยียบมันจะปวดแสบปวดร้อนมากๆหรือไม่ก็โยนใส่มันไปเลยอีกอย่างหนึ่งเราจะใช้ความร้อนจาก stick เนี่ยจี้มัน
เอาหนังสือไปให้มันเขียนด้วย
บวกกับ หนังสือสวดนะคะผมสวดศพวิญญาณ
เฮ้ยแดงแดงมันมามันมายิงยิงพี่ เออ
โอเคต่อไปอะไรฮะ
เอ่อทุกคนครับอุณหภูมิติดลบนะอุณหภูมิเป็น negative ครับผม
อ่า
อืมโอเคครับ
ไอ้ปางมั่ว
ยังไม่ใช่ zero
เอามัน error ศูนย์น่ะ
ไม่มีใครเอาหนังสือมาปะ
เนี่ย
ว้าย
ปาเลยไหม
อุ้ยข้างหลังข้างหลัง
ปาแล้วปาแล้วปาแล้ว
โอเค
เราใช้ธูปจี่มันจอ
ชุบจี้มัน
เอาเลยเจ๊แป้ง
นี่นี่
มันยังไม่เดินมาพี่แป้ง
เอาจุดไปแล้ว
เหลือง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  มาดิมาผีจี้มันจี้มันจริงจริงอ้าย
นี่นะ อุ้ย
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อย
แล้วเรา
สุดท้าย
ตาย
หมดใช่ไหม
สวด
บทสวดมนต์
พี่ข้างหลังพาแม่มารีละดำแล้วนะ
อุ้ย ขยับมาขยับมา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรฉันวางแล้วฉันวางแล้ว
อย่าขยับเข้าไปใกล้เธอ
ยับ
สวดเลยพี่สวด
You who haunt this place in the name of the Lord I command you to go back where you came from. Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust. So be the will of the Lord. เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมัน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 ทำให้นั่นหายอ่ะ
มันโยนอ่ะ
มันปาของ
มันโยนทิ้ง เฉยเลย
May your soul return to the earth. อุ้ยเสียงมันน่ากลัวมากอ่ะ
มันมาแล้วพี่
มามาเข้า
แดงแล้วครับ
อุ้ยสีแดงสีแดง
วงก่อนเจ๊
May your soul return to the earth. May your body return to the dust. So be the will of the Lord.
อุ้ยมันหัวเราะมันหัวเราะ
มันไม่กลัว
มันร้องใหญ่เลยอ่ะ
ยังละลายอยู่เลยอ่ะ
มันท้าทายอ่ะ
มันไม่กลัวเจ้เลยอะ
มามันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
อุ๊ยมันมาแล้ว อุ๊ยๆ
อุ้ย
ๆๆๆ
เฮ้ยมันหัวเราะ
มันวาร์ปอะ โอ้โฮ โอ้โฮ ดึกดัก
May your
ดึกดัก
body return to the dust เฮ้ย
อุ๊ย
มันกระเด้งด้วยนะ
ไม่น่าใช่ผีเด็กหรือเปล่าเจ๊แป้ง
เฮ้ยฉันไม่รู้อ่ะ
มันไกด์เหรอ บ้า
Revenant หรือเปล่า Revenant มันก็ไม่กลัวกางเขนนะ มันไม่
เฮ้ย
มันยังไม่เขียนหนังสือเลยเจ๊แป้ง
ตอนนี้ตอนนี้เราเหลือไม้กางเขนกี่อันเหลือไม้กางเขนกี่อัน
ไปกางเขนอ่ะ
ไม่ ๆเราเหลือพระแม่สาม
ไม่ใช้ เราใช้พระแม่
สามอัน สามอันที่วางอยู่บนพื้นแล้วก็ที่ตัวผมหนึ่งอัน
เราเหลือพระแม่สามใช่ไหม
ใช่
ที่ตัวผมหนึ่งอัน
เราต้องล่อฉันจะออกไปล่อมันอุ้ยแต่มันแต่มันหวะปลาของมากเลยนะเนี่ย
เออมันโยนเลยอ่ะ
มันโหดมากเลย
มันบอกรำคาญ
มาแล้ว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 
เออ
ป้าป้าป้า เอาตามเอามันมามา
มาเลยมาแล้ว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 พร้อมปลาพร้อมปลา
มา
โอ้โฮ โอ้โฮ มาเลย
ยืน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 ใช้ใช้ใช้โอ้โหมันมันสไลด์สไลด์เอเวอรูชั่น
เฮ้ย วู้ฮู้
ระเบิด
สุดยอด
โอ้โห
สุดยอด
โอ้โห
กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วนะคะผีมันกลัวน้ำมนต์
มันขาดพิธีหนึ่งไง
อ้อ
เออใช่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำตามพิธีเสร็จเรียบร้อยอะแต่ว่ามันยังมีหนึ่งอันที่ยังไม่ได้ก็คือเราอาจจะต้องใช้น้ำมนต์ในการลบล้างเพราะน้ำมนต์น่ะมันช่วยล้างสิ่งชั่วร้ายอยู่แล้ว
ใช่
อืม
สุดยอด
สติ๊ก
พอเราปราบผีเสร็จแล้วนี่คือชีวิตสดใสขึ้นเยอะเลยอะเราเดินได้แบบว่าไม่ต้องเกรงกลัวสิ่งใดๆแล้วอะ
สติ๊กฟรีไม่ต้อง
ใช่
โล่ง
โห
เราไม่ต้อง
มาก
แต่โหดมากเลยนะแบบเนี้ย
เอาพระแม่กลับก็ได้
อย่างโหดอะ
ใช่มันดีตรงที่ว่ามันแบบมีป่าไผ่เนาะเรามองเห็นผีได้ทุกซอกทุกมุมเลยอะ
ใช่
อืม
พาทุกคนกลับบ้านวู้ฮู้
เย้
เย้
เออเหนื่อยเหลือเกิน
เออไปดูกัน
มาสักที
ไปดูกันจ้า
สรุปเป็นชายจริงๆด้วยเป็นชาย
Surface Drawing อ่ะ
โอ้โฮ
เป็นชายอะไรมันเป็นผู้หญิงนะเมื่อกี้
เออ นั่นล่ะ
หมายถึงเด็กน้อย
หมายมันแปลว่าเด็กพี่เด็กมันเป็นเด็ก
อ๋อใช่ใช่
โอเคค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนคงชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราทั้งสี่คนด้วยนะคะ แล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า ครั้งนี้ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับโอ้
เหลือใหม่ๆอีกเพียบเลยนะ
ไปกิน
ต้องดูต้องดู
ต้องดูครับ
ไปกิน ไปกินเลี้ยงกันเราเอาหลวงพ่อไปขาย